ผู้บัญชาการทหารบกวันนี้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมตามแนวชายแดนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็มีการมอบนโยบายเน้นย้ำให้หน่วยทหารดูแลประชาชนให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เน้นย้ำนะครับการดูแลป่าไม้ป้องกันไฟป่าหมอกควันเร่งขยายผลโครงการอาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบครับ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงานของกองกำลังชายแดนไทยเมียนมา ด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยรับฟังภารกิจป้องกันชายแดนจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 กองกำลังนเรศวรซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติงานชายแดนที่มีความสำคัญในการรักษาความมั่นคงต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดปัญหาผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายหรือปัญหาภัยคุกคามอื่นๆ ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่ามาตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลและดูสภาพความเป็นอยู่เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายด้านการดูแลสิทธิและสวัสดิการแก่กำลังพล รวมถึงรับทราบข้อขัดข้องและข้อติดขัดอะไรในการปฏิบัติงาน ทั้งนี้หน่วยทหารในพื้นที่ต้องสร้างความสงบเรียบร้อยให้แก่ประชาชนเพราะถ้าในพื้นที่มีความสงบเรียบร้อยการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนจะตามมา ส่วนเรื่องการพิทักษ์รักษาทรัพยากรป่าไม้นั้นหน่วยทหารในทุกพื้นที่ต้องผลักดันและบูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มแข็งในการร่วมกันดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ให้กับคนรุ่นต่อไปไม่ให้มีความเสียหายไปมากกว่านี้
ในพื้นที่นี้เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ก็คือ ภัยจากการ ตัดไม้ทำลายป่า นะครับ ซึ่งจะต้อง กองกำลังป้องกันชายแดนและหน่วยงานในพื้นที่และรวมถึงหน่วยงาน รักษาความมั่นคงภายในของรัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องร่วมมือกันจะต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ให้ได้ให้กับพื้นที่นี้นะเราตอนนี้ความสงบเรียบร้อยเนี่ย ในด้านของฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็ได้หารือกันว่าต้องดูเป็นพื้นที่ไหนเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้พื้นที่นั้นมีความสงบเรียบร้อย เมื่อมีความสงบเรียบร้อยประชาชนอยู่อย่าง มีความสุข นะความ อยู่ดีกินดีความ เจริญหรือต่างๆเนี่ยมันก็จะตามมานะนี่คือหลักการ ที่ได้มอบให้กับหน่วยปฏิบัติว่าพยายามทำรักษาในพื้นที่ให้มีความสงบเรียบร้อยให้มากที่สุด
โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้เยี่ยมชมนิทรรศการโครงการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ได้ให้กำลังพลทำการฝึกอบรมทำภาชนะใส่อาหารจากวัสดุใบไม้รวมถึงฝึกอบรมการอัดใบไม้ด้วย จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการบ้านไม้ลันอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนรับฟังบรรยายสรุปถึงแนวโน้มและสถานการณ์และตามแนวชายแดนพร้อมทั้งตรวจดูสภาพทั่วไปและสภาพภูมิประเทศของฐานปฏิบัติการรวมถึงเยี่ยมชมอาวุธยุทโธปกรณ์ตลอดจนอุปกรณ์ช่วยตรวจการของหน่วย สำหรับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 เป็นหน่วยขึ้นตรงกองกำลังนเรศวรมีพื้นที่ปฏิบัติการตามแนวชายแดนไทยเมียนมาความยาว 454 กิโลเมตร ภารกิจสำคัญคือการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนการจัดระเบียบและแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนรวมถึงการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากนี้ยังจัดกำลังสนับสนุนแผนงานรักษาความมั่นคงภายในที่ได้บูรณาการกำลังกับทุกภาคส่วนแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่อย่างเช่นการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดการป้องกันและปราบปรามการลักลอบทำลายทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงการป้องกันและสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ส่วนการป้องกันการระบาดของโควิด -19 หน่วยได้เพิ่มมาตรการและเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบตั้งจุดตรวจและทำเครื่องกีดขวางตลอดจนใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจและนำประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาดังกล่าวด้วย ผู้บัญชาการทหารบกยังย้ำให้หน่วยร่วมกับทุกภาคส่วนช่วยกันขยายผลโครงการอาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบในพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปสู่โรงเรียนในพื้นที่ชายแดนและพื้นที่ห่างไกลในลักษณะจิตอาสา พร้อมกับสนับสนุนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วย โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปมอบเสื้อกันหนาวให้แก่ประชาชนในหมู่บ้านใกล้เคียงกับฐานปฏิบัติการซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน โดยได้กล่าวกับประชาชนว่าเป็นความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชกระแสรับสั่งตนมาว่าในระหว่างที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยทหารและกำลังพลขอให้เดินทางไปเยี่ยมเยือนชาวบ้าน เพื่อดูแลความเป็นอยู่สุขทุกข์ของประชาชนด้วยจึงได้นำเสื้อกันหนาวมามอบให้ในครั้งนี้ ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและอาสาสมัครกิจการพลเรือนขอให้ช่วยกันดูแลหมู่บ้านให้สงบเรียบร้อย จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปยังกองพันทหารราบที่ 5 กรมทหารราบที่ 7 อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่โดยได้สอบถามถึงการประกอบเลี้ยงของหน่วยการดูแลวัตถุดิบตลอดจนการใช้ประโยชน์จากผลผลิตของหน่วยที่ได้ปลูกเองมาประกอบเลี้ยงให้แก่ทหารใหม่ ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้ร่วมพูดคุยกับทหารใหม่และได้สอบถามถึงคุณภาพอาหารความเป็นอยู่กับทหารใหม่อย่างเป็นกันเอง และได้รับประทานอาหารที่โรงเลี้ยง ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกมีเจตนาเดินหน้านโยบายยกระดับคุณภาพชีวิตของทหารกองประจำการกำลังพลและครอบครัวให้เป็นรูปธรรม ได้ให้ความสำคัญกับการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกำลังพลในทุกกองทัพภาค พร้อมกับมีการประเมินปรับและเพิ่มการปฏิบัติให้สอดรับกับข้อเท็จจริง เพื่อให้นโยบายมีความยั่งยืนและเกิดประโยชน์ต่อกำลังพลและหน่วยงานอย่างแท้จริงครับ